สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube ครับป๊าดคลิปแรกของล่าน้อยนะครับ ที่มารอส่งขึ้นเวทีแบบมาถ่ายเพิ่งออกจากเต็นท์แบบเนี้ยของฤดูกาลนี้นะครับสุคลิปสองสามคลิปผ่านมาก็ไปถ่ายแล้วอยู่เวทีแล้ว อันนี้มานั่งถ่ายอยู่หม่องไอ้การนี่พอไม่ได้ถ่ายสองมือแล้วก็เลยมานั่งถ่ายหม่องไอ้การใช่นี่อ่าพูดนะการใช่ว่าลูกออกมาแล้วก็มาบอกให้พุ่นไปถ่ายก่อนพุ่นเงือดลาย โอ้ยลูกยากอุ้ยทรงผมก็เบลทำไมเนี่ยเออ
สวนให้ลูกบางนึงเดี๋ยวเฮ็ด
สวยป่ะ สวยสวยกล้องเจ้านั่นสวยแห้ง สวย
แต่ว่าโหลดเน็ตโหลดเน็ตซ่าจ้ะ
ชัด สวยแบบชัดแจ๋วเลย
แต่มันโหลดเน็ตซ่า
ชื่อสาวแหล่เลิศสวย
เมื่อวานอาราไม่ได้มาดูชุดตัวเองเลย
เหรอ
เมื่อวานชุดอาราซื้อตัดให้น่ะ
อ้างเหรอ
ปักยางงามเลย
ไม่ได้มาถ่ายไม่ได้ออกมาสองวันแล้ว แต่วันนี้เวลาเยอะไงวันนี้เวลาหลายก็เลยออกมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งผู้ละคนวัดหาช่องอาลาถาช่องอาลาแล้วกับเวลาบ่มี
ม่วนหลายรีบใส่บ่ได้
หลายสุดหลายสุดหลายเลือกใส่เอาแต่ละมื้อให้ใส่หยังแม่เฮ้ย
มายิ้มคักยิ้มแน่แต่อ้าย
ฮะ มันเก็บลิขสิทธิ์แล้วแต่พี่พี่ไม่รู้ว่า YouTube มันติดหรือเปล่า แต่เขาเจ้าก็ทายอยู่ ไอการว่าบ่ติดก็เลยทาย
แต่พวกนี้ไปจะซื้อบูธมาปะเลย ไม่ พวกนี้ไปซื้อบูธมาปะ ใส่อันนี้เลยเหรอ ไม่ใส่อันนี้เหรอ
เอาใส่
เปิดตัวเหรอ
ใส่ให้หน่อย
เปิดเปิดตัวละหน่อย อันนี้เหรอ
อันนี้ชุดโชว์นะเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
โอ้โห
เว้ย
โอ๊ย มาแล้ว เออ เฮ้ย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  แล้วเราบอกชุดเป็นไหนชุดแล้วเราบอก
ไม่ได้มาเปลี่ยนชุด เปิดตัวไหมนี่
มีคนคิดถึงปอสายเยอะเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ
มีแต่คนคิดถึงปอสายใน YouTube แต่ว่าเด็กน้อยบอกว่าไม่ต้องมาหรอกเออ
ไม่ต้องมา เดี๋ยวฮะแม่ครูปอมาวันไหน
เออ
กำลังเดินทางรอเลยจะรอเลยแม่บอกบอกครูปอกลับไปพักผ่อนเลยว่าเงี้ย
เออ โอเค <laughs> วันนี้แดนเซอร์ลาหลายคนมากเพราะปอสายมา ลงมาแล้ว โชว์ใหญ่ของบอสโจ
มาแล้ว แบงค์ไปหาชุดแต่งหน้า
เอ อ อุ้ยมีแต่คนถามหา มีแต่คนรักปอใสเยอะจังเลยอ่ะ พวกมันจะถามหาทำไมมาแล้วก็ด่าดอก
ตัวเป็นๆไหมนี่
เออ
ขอหน่อย
เอาเลย
ขอหน่อย
เออ เฮ็ดสุดไม่ได้รับได้นอนดมกาวจนว่าหัวยุงเบิด
หาเอาชุดเป่าเอาชุด
เออ เออ
เกี่ยวเอา
แล้วไปปะเนี่ยแล้วไปโอเคเลย
แล้วแล้ว เอามาให้น้ำอยู่รอชมพรุ่งนี้นะคะหมอชิดสอง
โอเค ผู้ใดไปหมอชิดสองมืออื่นได้ชมโชว์ โชว์ <laughs>
ชุดตัดใหม่
เออ
เมื่อยสามร้อยกิโลพี่น้องค่ะนี่นี่กูลงข่าวว่าบอลใส่ลงแล้วนี่กูเปิดต้องคลิปอยู่เดินทางมา
เออ มีคนดูปอใสเยอะมากเลยเกือบแสน
ฟาดหกหมื่นเหรอ
เออ
หกหมื่นวิวคลิป
ปอใสมีแต่คนคิดถึงปอใสมากเลย
เขาไม่อยากให้ฉันมา
มาละ
เอามันมีหู
เขาว่ามิดโหเขาไปใหญ่มาก โอ้ย
อยากกินน้ำไม่เยอะค่ะมาเนี่ย มาแล้วเหรอแม่ เข้ามาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เข้ามาแล้วนะ
พี่น้องครับ เอาเฮ้าเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมบัตรกลุ่มปิดนะครับ เหมาเหมาเก้าวันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ค่ะพรุ่งนี้ดูชุดตัดใหม่ค่ะ
เลิศ ถ้าใครไม่ซื้อกลุ่มปิดไม่ได้ดูชุดตัดใหม่ของปอใสนะจ๊ะ ชุดตัดใหม่ชุดตัดใหม่นะพี่น้องเด้อมืออื่นนะครับ